สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนครับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังนะครับเนาะก็สิพามาเบิ่งต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับเนาะ นั่นก็คือต้นจานครับต้นจานไม่ได้เกิดทุกที่นะครับเนาะต้นจานไม่ได้เกิดทุกพื้นที่นะครับเนาะอย่างเช่นในหมู่บ้านของผมนี่ก็คือบ่มีต้นจานเกิดตามธรรมชาติครับต้องไปหามาปลูกนะครับเนาะบ้านพี่น้อง หม่องใดที่มีขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าบ้านผมนะครับเนาะก็คือบ่มีต้นจานขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ต้องไปหาจากที่อื่นมาปลูกครับ ครับต้นจานก็คือดอกไห้ดอกสีสมนะครับเนาะสีเหลืองสมนะครับ สวยงามนะครับเนาะถ้าปลูกหลายๆต้นนี่ก็จะเป็นแบบ ทุ่งดอกจานไปเลยครับ แต่คือมีความสวยงามนะครับ แต่เป็นที่ต้องการของคน หลายๆคนนะครับเนาะที่ไปปลูกไว้ในภายในบ้านหรือปลูกไว้ในสวนของเจ้าของครับครับลักษณะของใบจานนะครับเนาะคือเป็นใบที่ใหญ่กว้างนะครับเนาะ ใหญ่กว้างก็เป็นรูปหัวใจครับใบจานเป็นรูปหัวใจ ครับ มีความ